ขวดนะครับ
หรือว่าน้ำเต็มแล้ว ขวานะครับให้ก็ออกไปก่อนทางซ้ายอ่ะ ขวาขึ้นไปขวาไปทางซ้าย
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะด้านหลังรถนะคะด้านหลังรถนะไปเลยค่ะไปเลย แต่น้ำเป็นสิริมงคลนะคะน้ำเป็นแพ็คแก่ได้เลยนะคะสองขวดสองขวดนะคะ น้ำขวดสองขวดนะคะเป็นสิริมงคลค่ะ
ครับ ครับ ผมยังไม่ได้ถามผมลืม เดี๋ยวแป๊บ อ่าครับเดี๋ยวผมถามปู่ก่อน
นั่งลงครับนั่งลง
ครับ ครับครับครับพี่นัท เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรบอกครับพี่นัทครับ
แก่น้ำเป็นสิริมงคลนะคะน้ำเป็นแพ็คแก่ได้เลยนะคะ
พี่สุพี่สุครับ สุสุครับ พี่สุ พี่สุปู่บอกยังว่าเดินกี่โลครับ
บอกแล้วบอกแล้วบอกเขาเขาบอกบังไปแล้ว
อ๋อโทรบอกบังแล้วนะครับ
พวงมาลัยกับน้ำหนึ่งขวดนะไปที่บ้านนะครับ
อ่า พี่สุบอกปู่บอก แล้วแล้วขอโทรบอกพี่บังแล้ว ครับ
หมายใช่ไหมครับหมายนะครับหมายไม่กวาด
ขออนุญาตสอบถามคอมมานเดอร์นะครับคอมมานเดอร์ จะให้จัดไปลงที่ใด นอกจากสก
ยกยกได้ครับยกน้ำได้ครับยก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 ครับยกยกขึ้นเลย ยกเลยครับ แตะไว้แตะไว้ แตะไว้แตะไว้ยกเลยยกยก ยกครับยกยก
ไปนะครับไปที่บ้านนะครับน้ำหนึ่งขวดนะครับ
อะไรเอ่ย
พวงมาลัยกับน้ำนะครับกลับไปที่บ้านนะครับหนึ่งขวดครับ พวงมาลัยกลับไปที่บ้านนะครับ พวงมาลัยกลับไปที่บ้านนะครับพวงมาลัย พวงมาลัยกลับไปที่บ้านนะครับ
เขายกหมดแล้วรอคนคนเดียวเร็วเร็วครับเร็วยก
พวงมาลัยกับน้ำเก็บไปที่บ้านนะครับพวงมาลัยกับน้ำหนึ่งขวดนะครับ
ได้เลยค่ะ น้ำพอแล้วนะคะ คนค่ะ
ยื่นมาเยอะๆยื่นมาเยอะๆ
ยกครับยกยกยก
นั่งลงพี่นั่งลงถ่ายรูปนั่งลงครับ
คนนะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยค่ะ
เก็บไว้นั่งนั่ง
รอคุณนะข้างหน้าระวังระวังรอคุณนะ
ไม่ครับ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 
แต่น้ำเป็นสิริมงคลนะคะน้ำในแพ็คแกะได้ได้เลยค่ะสักขวดสองขวดนะคะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวมีอาสามาเก็บนะคะ
เป๋าออกครับเป๋าออก
เอาอย่างไรเลยเอาออกครับมาทิ้งเลย
ยายรวยเหรอเอาไหมผมมา เดี๋ยวผมจะไปใช้เอง
แต่น้ำไม่เป็นสิริมงคลนะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ
สี่แยกบัวขาวนะฮะตอนนี้เราสี่แยกบัวขาวนะฮะ
ไม่ต้อง
เลี้ยวเลี้ยวขวามุกดาหารเลี้ยวซ้ายกาฬสินธุ์ตรงไปเขาวง
แดงแดงออกแดงออก
ตังเก็บครับตังเก็บเลย
นะคะเหลือวางไว้เดี๋ยวมีอาสามาเก็บนะคะ แต่น้ำเป็นสิริมงคลได้เลยค่ะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ
ครับครับแล้วทราบความครับ
น้ำมันนี่เข้าไป
น้ำมันหาจระเข้อยู่ก่อนมันก็แห้ง
อ๋อหยุดก่อน จะหมดกล่องพอดีอ่ะ
แกบอกว่ามันเป็นน้ำมันน้ำ
ไม่ดูเลยไม่ดูเลย
ไปไปไป
คนนั้นยืนนะสองคนนี้ไม่ดูเลย
อันนี้อะไรครับกระติก อันนี้อะไรครับอ๋อข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เก็บด้วยครับเก็บด้วย
เฮ้ยอาหารอย่างดีเลย ได้แดง
ทุกเลยทุกเลย
พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับพวงมาลัยครับ
แต่น้ำไม่เป็นสิริมงคลนะคะน้ำหลวงปู่อะไรเป็นสิริมงคลค่ะแจกได้เลยค่ะสักขวดสองขวดนะคะ แต่น้ำไม่เป็นสิริมงคลนะคะน้ำในแพ็คแกะได้
ยกครับยกครับยกขึ้น
ถ่ายรูปนั่งลงถ่ายรูปนั่งลง
ครับ
ถ่ายรูปนั่งลงถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงถ่ายรูปนั่งลง
สาธุอนุโมทนาสาธุ
พวงมาลัยกลับไปที่บ้านเลยครับพร้อมน้ำหนึ่งขวดนะครับ
ยกไว้นะครับยกได้ยกไว้นะครับยกได้ยกครับ
มีมาอีกเยอะอยู่ตอนนี้เต็มเลย
ตอนนี้อยู่หน้า ที โอ ที สาขาย่อยกุชินารายณ์นะครับ
เมื่อวานนี้เหลือแต่สี่สิบกล่อง
เจ้า
ตอนนี้มีข้าวกล่อง
ที่เดินมาเนี่ย
โทรศัพท์วางก่อนครับโทรศัพท์วางก่อน
แก่ได้เลยนะคะแก่ได้เลยจ้ะเหลือในที่อาสามาเก็บนะคะเอาวางไว้เลยจ้ะ
พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับกับน้ำหนึ่งขวดครับ
นี่อะไรเนี่ยขนม ขนมครับขนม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 ปังครับ
แก่น้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไปใช้แก่ได้เลยนะคะสักขวดสองขวดนะคะแก่ได้เลยจ้ะ เหลือมีอาสามาเก็บนะคะ แก่น้ำไปเป็นสิริมงคลค่ะน้ำไปใช้แก่ได้เลยค่ะ
สิบสองรับด้วยครับ
แก่ได้เลยจ้ะแก่ได้เลย พวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านได้เลยค่ะ แก่น้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไปใช้แก่ได้เลยจ้ะแก่น้ำไปเลยจ้า เอาไปเป็นสิริมงคลนะคะแก่ได้เลยจ้า พวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านนะคะ
พวงมาลัยนำกลับบ้านนะครับพร้อมน้ำหนึ่งขวดนะครับเป็นสิริมงคล
ดังออกครับดังออกจากมือ
มือ
พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับ
แก่น้ำเป็นสิริมงคลค่ะน้ำไปใช้แก่ได้เลยค่ะสักขวดสองขวดนะคะ
พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับน้ำเปิดได้เลยครับขวดสองขวดครับ
แก่น้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไปใช้แก่ได้เลยนะคะสักขวดสองขวดนะคะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวมีอาสามาเก็บค่ะ แก่น้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะ
พวงมาลัยนำกลับบ้านนะครับพวงมาลัยน้ำหนึ่งสองขวดนะครับเป็นสิริมงคลนะครับเปิดอะไรนะครับ
ผ้าถวายนะครับ ถวายผ้าใช่ไหมครับ ถวายครับปู่ครับถวายครับ
น้ำนะครับเปิดอะไรนะครับ
บัวขาวนะครับวัดใต้บัวขาว
พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับ
นาฬิกาวาด
มัดเอว
ไอ้ผมพันเอวเลยเหรอ
ใช่ครับ
พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับพวงมาลัยครับกับน้ำหนึ่งขวดครับเป็นสิริมงคลนะครับ น้ำเปิดอะไรนะครับเป็นสิริมงคลนะครับนำกลับบ้านเลยนะครับ
กำ นัน
ใหญ่เลย
กำนันป๋อง
ทำนั้นละ
ว่าหรือเปล่า
ว่าอะไรว่าอะไร
ว่าจะ
กำนันคนใหม่
กำนันคนใหม่
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้มไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
ยกรอเลยครับ
เขาหลัง
เอากระเป๋าเลยครับ เอากระเป๋าไว้ด้านหลังกระเป๋าไว้ด้านหลังครับ
นั่งไม่ไหวก้มหัวลงมาครับ
นำกลับบ้านเลยนะครับพร้อมน้ำนะครับน้ำเปิดเอาเลยนะครับนำกลับบ้านนะครับ
เขตเทศบาลกุฉินารายณ์นะฮะมุ่งหน้าอำเภอเขาวงนะครับ
น้ำเปิดเลยนะครับหนึ่งขวดเป็นสิริมงคลนะครับ
อ่าขอผ้าไตรกับน้ำผึ้งนะครับผ้าไตรกับน้ำผึ้งหนึ่งชุดนะครับ
ท่านสิบเอ็ดพรรษามาแล้วจ้า
สองข้อความครับหกหนึ่งครับ
ยกนะครับยกรอเลยครับ
ที่เห็นแวบๆเมื่อกี้หัวตาออสนะครับที่มาบังเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
ใช่เลยใช่ไหม
ใช่ ผมบอกผมบอกแฟนเพจเลยหัวตาออส
หัวตาออสแน่นอน
พี่พี่พี่เอาออกเอาออกเอาออกครับเอาออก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 
อ๋อครับ
พวงมาลัยกลับบ้านนะครับพวงมาลัยกลับบ้านเลยนะครับ
น่าจะเป็นมงคลครับ
พวงมาลัยกลับบ้านนะครับตอนน้ำหนึ่งขวดนะครับสิริมงคลนะครับน้ำเปิดเอาเลยนะครับ
ถ้ามีถ้ามีรูปถ้ามีรูปพระมีเหรียญมีพระมาตั้งข้างหน้า
พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับพวงมาลัยน้ำเปิดเลยนะครับเป็นสิริมงคลนะครับ
ถ้าถวายก็ให้ถวาย
พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับน้ำเปิดเลยนะครับขวดสองขวดเป็นสิริมงคลครับ
ลูกมันไหมท่านพ่อท่านถามว่าท่านถวายไหมหรือเป็น
พวงมาลัยนำกลับบ้านนะครับน้ำเปิดเลยนะครับน้ำ
ถวายไหมหรือมงคล